เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมินทร์ไหนเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดนติดกัน อะไร จึงไม่ใฝ่เมืองแมน เห็นแคว้นเห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านงาม ปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดีมีล่อใจ ด้วยเหตุไฉนหรือจึงไม่เห็นฉันความงามดินแดนแห่งเรามีแต่ ระกำขาดไฟ ไร้น้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า เมื่อยล้า บอกเรา หงด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้ามาถึงนี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมพอได้นุ่มกายเจ้าแข็งแรงและเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตาแข็งก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอน จากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมินทร์ไหนเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดนติดกัน อะไร จึงไม่ใฝ่เมืองแมน เห็นแคว้นเห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านงาม ปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดีมีล่อใจ ด้วยเหตุไฉน หรือจึงไม่เห็นฉันความงามดินแดนแห่งเรามีแต่ ระกำขาดไฟ ไร้น้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า เมื่อยล้า บอกเรา หงด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้ามาถึงนี่พอดีที่เราส่งผ้า ให้คลุมพอได้นุ่มกายเจ้าแข็งแรงและเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนล้าข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตาแข็งก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอน จากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง